สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีการทดสองนะคะ เป็นเรื่องที่สองอ่าซึ่งเราจะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกแบบมีการทดนะคะ วันนี้เราจะจะมีการทดสองครั้ง มาเริ่มจากแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบแปด กันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เก้าสิบแปด บวก เจ็ดร้อยเก้า เราก็ตั้งตัวเลขอันนี้เขาจะตั้งให้เราแล้ว จากนั้นเอาเลข แปด บวก เก้า ก่อน แปด บวก เก้า ให้เอาตัวที่เยอะไว้ในใจก็คือเอา เก้า ไว้ในใจชูขึ้นมา แปด เก้า แล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้ สิบเจ็ด เราก็ใส่ เจ็ด และทด หนึ่ง ตรงหลักต่อไปก็คือหลัก สิบ ตรงเลข เก้า จากนั้น เก้า บวก ศูนย์ ได้ เก้า ทด หนึ่ง ก็กลายเป็น สิบ ใส่ ศูนย์ และทด หนึ่ง ตรงหลักต่อไปก็คือหลักร้อย เจ็ด ไม่มีตัวบวกแต่ เจ็ด ทด หนึ่ง กลายเป็น แปด แสดงว่าคำตอบของข้อหนึ่งก็คือ แปดร้อยเจ็ด เราก็เขียนเป็นเลขไทยไปเลยนะคะ อ่า แปดศูนย์เจ็ด อ่า มาดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สอง หกร้อยห้าสิบเจ็ด บวก สองร้อยแปดสิบสาม ตั้งตัวเลขเอา เจ็ด บวก สาม ก่อน เอาตัวเยอะไว้ในใจนะคะ เด็กๆชูขึ้นมา สาม ค่ะ เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ ได้ สิบ เราก็ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ตรงเลข ห้า หรือหลัก สิบ นะคะ จากนั้น ห้า บวก แปด เอา แปด ไว้ในใจ เด็กๆชูขึ้นมา ห้า แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ทด หนึ่ง กลายเป็น สิบสี่ ค่ะ แล้วก็ใส่ สี่ ทด หนึ่ง ตรงหลักร้อย จากนั้น หก บวก สอง เอา หก ไว้ในใจชูขึ้นมา สอง หก แล้ว เจ็ด แปด ทด หนึ่ง กลายเป็น เก้า นะคะ แสดงว่าข้อนี้ตอบ เก้าร้อยสี่สิบ เขียนเป็นเลขไทยนะคะ คำตอบ ต่อมาข้อที่สาม ห้าร้อยสามสิบสี่ บวก สามร้อยเก้าสิบหก เอา สี่ กับ หก บวกกันก่อน เอา หก ไว้ในใจ เด็กๆชูขึ้นมา สี่ หก แล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ เราใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง นะคะ เก้า บวก สาม เก้า วิจัยชูขึ้นมา สาม เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทด หนึ่ง กลายเป็น สิบสาม เราใส่ สาม และทด หนึ่ง ไปหลักร้อย ห้า บวก สาม อ่า ห้า วินิจฉัยชูขึ้นมา สาม ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด ทด หนึ่ง กลายเป็น เก้า ตอบ เก้าร้อยสามสิบ จะเห็นได้ว่า อ่า หลักหน่วยเราจะไม่เขียนตัวทดนะคะ เด็กๆอย่าหลงไปเขียนตัวทดในหลักหน่วยนะ อ่า ต่อไป เก้าร้อย สามสิบ ต่อมา ข้อที่สี่และข้อที่ห้า ข้อที่สี่นะคะ สองร้อยเก้าสิบแปด บวก หกร้อยเก้าสิบหก เหมือนเดิมเราไปบวกในหลักหน่วยก่อนเสมอนะคะ ห้ามบวกหลักร้อยก่อนนะคะ เอาแปดบวกหก แปดไว้ในใจชูขึ้นมาหกค่ะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เราใส่สี่ทดหนึ่งในหลักสิบนะคะจากนั้น เก้า บวก เก้า ค่ะ เก้าไว้ในใจชูขึ้นมา เก้า เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด และทดหนึ่งกลายเป็น สิบเก้า ใส่ เก้า ทดหนึ่ง ส่วนหกกับ อ่า สองบวกหกได้ แปด ทดหนึ่ง กลายเป็น เก้า ตอบ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เขียนเป็นเลขไทยสวยๆนะคะ อ่า ต่อมาข้อที่ห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด บวก สี่ร้อยสามสิบสาม เอา เจ็ด บวก สาม ก่อน เจ็ด ไว้ในใจชูขึ้นมา สาม เลยค่ะ เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง และเอา หก บวก สาม หก แล้ว เจ็ด แปด เก้า ทด หนึ่ง กลายเป็น สิบ อีกแล้ว ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ห้า บวก สี่ ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า ทด หนึ่ง เป็น สิบ อีกแล้ว อ่า ไม่มีตัวบวกตัวเลขถัดไป แสดงว่าข้อ อ่า ตอนนี้เราก็ใส่ สิบ ไปแบบนี้กลายเป็นเลข หนึ่งพัน นะคะ ตอบเป็นเลขไทยค่ะ หนึ่งพัน เป็นยังไงกันบ้างคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปเลย แบบฝึกหัดในหน้า สี่สิบเก้า นะคะ เขาจะให้เราตั้งเลขเราเองและก็ทำการบวกนะคะ อ่า ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ในหน้า สี่สิบเก้า นะคะ สามร้อยเก้าสิบสี่ บวก สี่ร้อยห้าสิบแปด เราตั้งตัวเลขไปเลยค่ะ สามร้อยเก้าสิบสี่ บวก สี่ร้อย ห้าสิบแปด เอา สี่ กับ แปด บวกกันก่อน เลขที่เยอะคือเลข แปด เอาไว้ในใจเด็กๆ ชูขึ้นมา สี่ เลยค่ะ แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราใส่ สอง ทด หนึ่ง ตรงเลข เก้า ตัวนี้นะคะ จากนั้นเอา เก้า บวก ห้า เก้า บวก ห้า เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ทด หนึ่ง กลายเป็น สิบห้า นะคะ ใส่ ห้า ทด หนึ่ง ตรงเลข สาม สาม กับ สี่ บวกกัน สี่ แล้ว ห้า หก เจ็ด ทด หนึ่ง กลายเป็น แปด แสดงว่าตอบ แปดร้อยห้า สิบสอง โอเค คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ในข้อที่สี่นะคะ แปดร้ อยห้าสิบแปด ตั้งตัวเลขไปเลย แปดร้อยห้าสิบแปด บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อ่า จะได้เท่าไหร่เอ่ยนะคะ เอาหลักหน่วยบวกกันก่อนนะคะ แปดบวกสองได้ สิบค่ะ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่งนะคะ ตรงหลักต่อไปก็คือเลขห้า ห้าบวกสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทดหนึ่ง กลายเป็นสิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง ตรงเลขแปด จากนั้น แปดบวกหนึ่ง แปดแล้วเก้า ทดหนึ่ง กลายเป็นสิบ อ่า อันนี้กลายเป็นสิบ เราเขียนเลขสิบไปเลย เพราะไม่มีหลักต่อไปให้เราบวก เราก็เขียนตัวเลขเต็มๆไปเลย อ่า แสดงว่าข้อสี่ตอบ หนึ่งพัน นะคะ โอเค อ่า ส่วนข้อสองกับข้อสาม คุณครูจะให้เด็กๆฝึกการบวกเองนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่ห้าสิบ หน้าสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ห้าสิบ เขาให้โยงเส้นจับคู่ เราเรียนไปตั้งแต่ปหนึ่งแล้วว่าจำนวนที่ทำการบวกกัน เมื่อเราสลับที่กัน สลับตำแหน่งกัน เอาตัวหนึ่งไว้ข้างหน้า อีกตัวหนึ่งไปไว้ข้างหลัง และพอมาอีกจำนวนหนึ่งเท่ากันเลย แต่สลับกัน แต่คำตอบมันจะเท่ากันนะคะ ให้โยงเส้นจับคู่จำนวนที่มีคำตอบเท่ากันนะคะ โดยโจทย์ชุดนี้ไม่ต้องคำนวณเลย เราเห็นตัวเลขเท่ากัน แต่สลับตำแหน่งกันเราตอบไปเลย อย่างข้อที่หนึ่ง อ่า เป็นรูปตัวหนอนกับลูกแอปเปิลนะคะ โอเค ข้อที่หนึ่ง ให้โยงเส้นจับคู่ สองร้อยหกสิบห้า บวก สามร้อยห้าสิบหก เด็กๆไปดู สามร้อยห้าสิบหก บวก สองร้อยหกสิบห้า มันอยู่จำนวนไหนกันเอ่ย อ่า ดูที่แอปเปิลนะคะ อ่า อยู่จำนวนที่ สองนะคะ คือตัวนี้ คือตัวนี้ อ่า คือตัวนี้ สองตัวนี้เท่ากันนะคะ แค่สลับตำแหน่งกันเราก็โยงเส้นใช้ไม้บรรทัดขีดดีๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ ยกตัวอย่างอีก สองข้อละกัน เจ็ดสิบห้า บวก สองร้อยห้าสิบเจ็ด อ่า เจ็ดสิบห้า บวก สองร้อยห้าสิบเจ็ด เราไปโยงเส้นกับอีกจำนวนหนึ่งที่เท่ากันสิ เจอหรือยัง โอเค มันอยู่ตรงนี้นี่เองก็คือ สองร้อยห้าสิบเจ็ด บวก เจ็ดสิบห้า เราก็โยงไป เด็กๆใช้ไม้บรรทัดน่าจะได้สวยๆ มาดูข้อที่สาม สองร้อยยี่สิบห้า บวก สองร้อยห้าสิบเจ็ด กันบ้าง อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อ่า เจอแล้วค่ะ คือตรงนี้นี่เอง สองร้อยห้าสิบเจ็ด บวก สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ อ่า ทีนี้ข้อที่เหลือ คุณครูจะให้เด็กๆโยงเส้นเองนะคะ แล้วเราก็จะมาเฉลยกัน แล้วก็คุณครูจะตรวจให้นะคะ โดยที่เด็กๆทำเสร็จแล้วเขียนชื่อทุกหน้า ส่งในสคูลไบต์หรือส่งทางไลน์กลุ่มคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ